สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในวิชาการงานอาชีพค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนนะคะ ไปทำแบบทดสอบในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของแต่งตัวกันเถอะนะคะ วันนี้เด็กๆพร้อมที่จะไปทำแบบทดสอบกันแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะไปทำแบบทดสอบแล้ว เรามาดูหน้าตาของแบบทดสอบกันเลยค่ะ เด็กๆที่ได้ใบงานของวิชาการงานอาชีพไปใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูใบงานที่สองค่ะ ในใบงานที่สองนะคะ จะเป็นเรื่องของแบบทดสอบนั่นเอง ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ ห้าข้อนะคะ แบบทดสอบของเราไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ เพราะว่าคุณครูเนี่ยได้สอนเด็กๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะลูกนะ อ่ะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ มาดูกันที่แบบทดสอบที่หนึ่งเลยค่ะ อ่ะ มาฟังโจทย์กันเลยนะคะ ในแบบทดสอบที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า ใครแต่งกายเหมาะสมกับอากาศร้อน ใครแต่งกายเหมาะสมกับอากาศร้อนนะคะ เด็กๆดูภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง และก็ภาพที่สามค่ะ ใครกันนะที่แต่งกายเหมาะสมกับอากาศร้อน เด็กๆคิดว่าคนไหนคะ ถ้าเด็กๆรู้แล้วว่าคนไหนนะคะ ให้เด็กๆวงกลมเลยค่ะ วงกลมไปในข้อที่เด็กๆเลือกนะคะ เสร็จแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จแล้วเรามาดูกันในข้อที่สองค่ะ ในข้อที่สองบอกว่าให้เรานะคะ ดูภาพแล้วเรียงลำดับการแต่งกายให้ถูกต้องนะคะ ก็จะมีภาพกอไก่นะคะ ภาพขอไข่ ภาพคอควาย แล้วก็ภาพงองู ซึ่งครูหมวยเนี่ยได้บอกกับเด็กๆไปแล้วว่าเราควรแต่งกายอย่างไรนะคะ เราจะต้องเริ่มจากตรงไหนเอ่ย เด็กๆลองเรียงสิคะ เราจะต้องเริ่มจากอะไรเอ่ย ถ้าเด็กๆเลือกแล้วนะคะ เด็กๆก็วงตรงหมายเลขได้เลยค่ะ หมายเลขหนึ่งบอกว่าเริ่มจากข้อคอควายก่อน แล้วก็มาข้อขอไข่ ข้ององู แล้วก็ข้อกอไก่ หมายเลขสองบอกว่าเริ่มจากข้อคอควาย ข้ององู ข้อกอไก่ และข้อขอไข่ ส่วนหมายเลขสามบอกว่าเริ่มจากคอควาย กอไก่ ขอไข่ แล้วก็งองูค่ะ เด็กๆเลือกได้หรือยังคะ ถ้าเจอคำตอบที่ถูกต้องแล้วนะลูกนะ ลูกก็วงเลยค่ะ ไปดูกันต่อในข้อที่สามนะคะ ในข้อที่สามบอกว่าใครแต่งกายไปตลาดได้เหมาะสมที่สุด ใครแต่งกายไปตลาดได้เหมาะสมที่สุด ข้อที่หนึ่งบอกว่า ป๋องใส่ชุดนอน ป๋องใส่ชุดนอน ข้อที่สองบอกว่า ปอใส่กางเกงว่ายน้ำกับเสื้อยืด ปอใส่กางเกงว่ายน้ำกับเสื้อยืด และข้อที่สามบอกว่า ปานใส่เสื้อยืดกับกางเกงขาสั้น ปานใส่เสื้อยืดกับกางเกงขาสั้น อ่า ได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วหรือยังคะ ใครกันน้อที่แต่งกายไปตลาดได้เหมาะสมที่สุด แล้วมาดูข้อที่สี่กันค่ะ โอ้โห เห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ไหมคะ แต่งตัวซะเป็นไงเลย น่ารักมากเลยนะคะ เขาบอกว่าจากภาพนะคะ จากภาพเหมาะกับสถานที่ใด เด็กๆคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ควรจะไปสถานที่ใดคะ หมายเลขหนึ่งบอกว่าไปวัด เอ๊ะ เหมาะสมไหมนะ ข้อที่สองบอกว่าไปทะเล และข้อที่สามบอกว่าไปสวนสัตว์ นักเรียนคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ควรจะไปที่ไหนคะ แต่งตัวแบบนี้ และในข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ห้า ใครรักษาความสะอาดของเสื้อผ้าได้เหมาะสม ใครรักษาความสะอาดของเสื้อผ้าได้เหมาะสม ข้อที่หนึ่งบอกว่าเกดเช็ดเก้าอี้ก่อนนั่ง เกดเช็ดเก้าอี้ก่อนนั่ง ข้อที่สองแก้วเช็ดปากกับเสื้อ แก้วเช็ดปากกับเสื้อ ข้อที่สามบอกว่ากิ๊กวิ่งเล่นในแอ่งโคลน กิ๊กวิ่งเล่นในแอ่งโคลน เด็กๆคิดว่า เกดแก้วแล้วก็กิ๊ก ใครรักษาความสะอาดของเสื้อผ้าได้เหมาะสมคะ ถ้าได้รู้แล้วว่าใครเป็นคนรักษาความสะอาดได้ถูกต้องเด็กๆก็วงข้อนั้นเลยค่ะ แบบทดสอบของเรามีด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ซึ่งครูก็ได้อธิบายทั้ง ห้า ข้อให้เด็กๆฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆคะ ก่อนที่เรานะคะ ก่อนที่เราจะเก็บใบงานชิ้นนี้นะคะ เราก็ต้องทบทวนความถูกต้องก่อนนะคะ และที่สำคัญเลยเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อและนามสกุล พร้อมทั้งเลขที่และก็ห้องเรียนของเด็กๆด้วยนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆโชคดีในการทำแบบทดสอบในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งแต่งตัวกันเถอะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ